โอ้บอกกว้างๆ เอาทราย เข้ามานี่ ค่อยๆค่อยๆ พออยู่ในบริเวณนี้หน้าเฮิรนน่ะขวามือนี่จะปิ้นเสื้อธาตุนางลาวซ้ายมือคือสายภูช้างแห่ทางหน้าเฮิรนแนมไปก็จะเห็นผาถ้ำป้องผา ถ้ำพระองค์แสน เห็นธงหน้าเห็นวิวบ้านธาตุ สบายดีตอนเช้าๆกับทุกคนอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้มีเวอาจจะได้เดินทางอาจจะได้ไปเมืองวัง ว่าหาก็เอาแบบ โมเดลเฮิร์น ที่คอยเป็นคนออกแบบเองมีแบบ3มิติ รวมทั้งแผนผังของคานหลุมคานเทิงเพื่อเอาเพื่อสร้างเขา เอาว่า สร้างเขาแล้วเวอยู่ผีเขาสิไปลงมือเฮออยู่เมืองวังในไวๆนี้เนาะ ไปเดี๋ยวขึ้นหาสร้างอยู่เทิงว่าเขาเฮ็ดเวอยู่เทิง โอ้สร้างกำลังเฮ็ดเวอยู่พอดีเลย อันนี้ให้มันเห็นภาพเขาเจอจุดเลยเป็นจุดเลย
เดี๋ยวนี้จะคักเอ้ยนี่จะเฮาเจอ
เอาไว้นำได้นี่
สิเอาไว้เฮ้อมดนี่แหละ
คันตัวพิษมิลหนึ่งมันไม้5 ล้าน มีเฮอพิษเลยมิลหนึ่งเนี่ย
<laughs> เราไปแล้ววันนี้หลังจาก จัดการเวมะยิกมะยอกอยู่เซโปนแล้ว เราก็มุ่งหน้าสู่เมืองวัง เที่ยวนี้อาจจะไปกันหลายมื้อเติบ ก็คือเราเดินทางเริ่มต้นจากบ้านนาบ่อนี่ไปผ่านวิระบุรี ซึ่งเส้นทางจากนาบ่อไปวิระบุรีตอนนี้ก็ อยู่ในระหว่างการก่อสร้างโดยรวมๆกะ ใครก็แต่ก้าวหลายอยู่ ในระหว่างทาง80 กิโลเมตรจากบ้านนาบ่อไปหาจุดสุมเมืองว่างในเฮาสิพบพอพี่เหลือแน่เบิ่งไปพร้อมๆกัน ไป แล้วก็เริ่ม มันผ่านทางคอนกรีตมาเลยเด้ ก็เฮาสู่เส้นทางแดงนี่แล้วมันก็มีฝุ่นมีควันมีคุม โชเฟอร์12ล้อคันนี้ มันแล่นได้ใจแถววะโอ้
เดี๋ยวเฟอร์แซงแล้วนะ
โอ้ย รถมีใต้ตาเนี่ยมีเห็นเลยนี่ใครจะเอาเห็นก่อนตั้งแต่ ที่ฝุ่นยังมีกุ้ม
อ้าว แล้วเลยบาทเนี่ยมือตึ๊บ
เส้นทางจากนาบ่อไปวิระนี่กะ ครึ่งหนึ่งก็ยังเป็นทางแดงยังมีขุมเพื่อให้เราได้ผจญภัยจำลองอารมณ์การขับรถอยู่ดวงจันทร์อันนี้นะแต่อีกครึ่งหนึ่งกะ เป็นทางปูยางดีเรียบร้อยแล้วรถกลับไปมาสะดวกซึ่งค่อยขึ้นว่าน่าจะภายในปีนี้ เราจะได้เที่ยวทางปูยางตั้งแต่วิระนาบ่ออย่างสะดวกสบายเลยโอ้ยตอนนี้เวลา 1:30 น.เฮามาฮอดแล้วเมืองวังพอมาฮอดเมืองวังปุ๊บนะ ຈາກສາມແຍກຈຸດສຸມໄປຫາບ້ານທາດນາງລາວ ຫາໂຮໄຟນາເຕີ ປັດຈຸບັນປູຢາງແລ້ວໄດ໋ນີ້ ນີ້ ເຫັນບໍ່ ໄດ້ກິ່ນຂອງຢາງມະຕອຍບໍ່ ໄດ້ກິ່ນຂອງຄວາມຈະເລີນບໍ່ບາດນີ້ ດຽວເອົາເຄື່ອງເຮົາໄວ້ຢູ່ນີ້ກ່ອນບາດ ຝາໄວ້ນີ້ແລ້ວ ເພາະວ່າບານປະຕູວົງກົບເຂົາກໍຝາໄວ້ນີ້ແຫຼະ ວົງກົບກັบบานประตูของข้อยเอง มาฝาไว้แต่หึงเป็นบานไม้แดง วงไม้แดง ไม้แผ่นเดียว5คูณ6เมตร แล้วก็6คูณ6เมตร เต็มรถเลยนะ สองสามมื้อเขามาเอาแล้ว
อ่า
ไปฮะ
ได้เรื่อง
อันนี้มันหานพอกระต่ายเด้อเพิ่มมาจุดสุ่มจะได้กระเบิงนี่ อันน่ะกะโหลปูเฮินเครื่องมือการสร้างเครื่องมือการเกษตรรถทีบ
ที่
เบ็ดมีทุกอย่างอ่ะที่เจ้าต้องการนะมาถามอยู่นี่มีหมด
สี
สีท่าเฮินสีท่าไม้ สีน้ำมันสีน้ำมีหมด
ครบ
หานสุดท้ายของ โซนตลาดนี่นะใหญ่กว่าหมู่แล้วแถวนี้เดี๋ยวที่เฮาสิไปบรรทัดเพิ่นต่อกัน เฮามุ่งหน้าไปต่อสู่บ้านธาตุนางลาว สิไป mark location บ่อนที่เขาเทแหเททรายมื้ออื่นนี่ว่าเทซะนี้เด้อ เทบ่นี้เด้อเพราะมื้ออื่นเขาสิเอาแหทรายไปส่งเวลามาจุดสุ่มนี่นะสำหรับข้อยน่ะเพ่งแต่ได้ขี่รถเลาะตามทางข้อยก็มีความสุขแล้วเพราะข้อยมักสภาพเฮินซ่าน บรรยากาศ ผู้คน วิว ทุกอย่างที่เป็นเมืองว่างว่านั้นเซ ปกตินะ คิดว่า มื้ออื่นเช้าสิเฮอเขามาส่งแหส่งทรายแต่ว่าเขาโทรมานะเขาสิมาส่งทรายมื้อนี้ ก็เลยเปลี่ยนแผนหน่อยนึงเกลมาบ่อนสิเฮ็ดเฮินอยู่เมืองว่างนี่แหละ ก็เลยท่าเฮอรถทรายมาส่งสิเฮอเขาเทบ่อนที่เราต้องการแล้วก็ มื้ออื่นเขาเอาแหมาแล้วก็สิหมายบ่อนให้เขาเทแห แล้วเวจากนี้ก็สิไปแวะสร้างเคิงสร้างอันนั้นพออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสางจึงได้มาลงมือเพราะเอาสางมาแต่เชโปนอยู่เมืองว่างมันหาสางยาก เอามา นี่คือดินของข้าพเจ้าเองในโห ออกไปพุ้นฮอดเสาไฟพุ้นแหละ ประมาณ40เมตร ทางนี้นะ30ทางนี้มีฮอดทางนี้เสาปลายเนาะ ได้บ่โช ได้บ่ คอยจะเฮอทดามาอยู่นี่แล้วคอยจะเฮอทดาเป็นหมู่กับจูนี่แหละ ลูกคอยต้อง ยิงปืนแม่นดำป่ายิงป่าดำน้ำเก่งยิงหน้าเป็นอันนี้นะเซอร์กับดักหาหนูเป็น ตัวคอยเย็บอยู่นี่แม่น อันน่ะคลองเมืองคลองชลประทาน มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ในบริเวณเฮินบ่อนดินเนาะ ก็คือ หลังโฮโพนไปนั้น คอยสิตั้งเฮินเซอร์ เฮ็ดเฮินขึ้นมาปิ่นหลังเสื้อผ้าบุญ ปิ่นค้างเซอร์ ธาตุนางลาวโอ้ บ่อนศาลานั้นคือธาตุนางลาว แล้วบัดนี้กลับมาพี่ คอยมีหนองน้ำอยู่หน้าเนี่ย แล้วก็มีผาอยู่หลัง แล้วก็มีคลองชลประทาน อันนี้เขาปิดน้ำไว้ เขาไม่ได้เปิดมาเพราะคนเส้นนี้เขาไม่ได้ต้องการใช้น้ำ แต่ถ้าเขาต้องการใช้น้ำเมื่อเลยค่อยก็ขอในบ้าน ไปเปิด เขาก็สิเปิดน้ำมาตามนี้แล้วเขาก็เปิดลงนี้อันนี้นะ มีทางสาธารณะที่รถใหญ่สามารถเที่ยวได้ มันครบองค์ประกอบแล้วซึ่งพออยู่ในบริเวณนี้หน้าเฮิรนน่ะจะ ขวามือนี่จะปิ้นเสื้อธาตุนางลาวซ้ายมือคือสายภูช้างแห่ และกะ ทางหน้าเฮิรนแนมไปก็จะเห็นผาถ้ำป้องผา ถ้ำพระองค์แสน เห็นธงหน้าเห็นวิวบ้านธาตุอันนี้คือสิ่งที่ค่อย ตามหา ที่มีหนองน้ำแนวนี้ก็คือค่อยบอก ค่อยกระสีคุดเป็นคลองสายห้วยน้อยๆโคดโค้ง แล้วก็มีหินเอาหินมาวาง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  แล้วก็ใช้ปั๊ม ค่อยซื้อปั๊มมาจาก ประเทศไทยพุ่นมันสามารถปั๊มน้ำได้นะถ้าค่อยจื้อมีพิษนี่มัน 12,000 ลิตรต่อชั่วโมง มันจะหมุนน้ำแล้วก็เอาน้ำจากหนองเนี่ยขึ้นไปเชื่อคลองคลองก็จะไหลกลับลงมาเป็นน้ำวน มีสายน้ำไหลผ่านหน้าบ้านจอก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 ค่อยๆทางนี้ก็จะแต่งเป็นโซนหลังบ้านโซนข้างบ้านเป็นพื้นที่กิจกรรม เป็นลานหญ้าเป็นแปลนโง่ๆอันนี้นะ บัดแล้วแหละทุกคนจังจะเห็นภาพและ เฮิรนอันเนี้ยค่อยตั้งเจอเฮ็ดเฮิรนหลังน้อยๆส่งทางนอกแนมเข้ามาเฮิรนมันคือเถงหน้า แต่ทางในเป็นสมาร์ทโฮม ค่อยซื้อทุกสิ่งทุกอย่างมาจากไทยครบหมดแล้ว ซื้อไว้ตั้งแต่ปี 2 ปีก่อน เซ็นเซอร์ ระบบเตือนภัย digital door lock ทุกประตูจะต้องสแกนเปิดโดยลายนิ้วมือเท่านั้น เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหว26จุด ค่อยซื้อมานะ26โต ในบริเวณอ้อมเฮิรนเนี่ยติแต่มามีแลนมากายอะถ้าค่อยมีอยู่อะ ค่อยสามารถรับรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อยออกแบบระบบ และก็สิเป็นคนเดินสายไฟทั้งหมดเอง ทุกสิ่งทุกอย่างควบคุมได้โดย wireless ผ่านมือถือ สมมุติ เราจะมาเฮิรนขี่รถมาฮอดจุดสุมเมืองวัง สิมาเฮิรนยามฮ้อนอากาศมันฮ้อนกะ สามารถเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเปิดแอร์ห้องนอนกูไว้ติดเท่านี้องศา แอร์อยู่เฮิรนจะเปิดนั่นนี่นะ งาม
ไม่ได้
พื้นทันนี้ละ
รถไฟเร็วนี่ก็พ่อนะมา มันกว้างเลยมันกว้างเท่าได้นี่แหละ
เบิ่งก่อน 5 คูณ 6ตัวนี้นะตัวนั้นเฮง6 คูณ 6โอ้บอกกว้างๆโอ้ยแผ่นเดียวพอเลยนะ
พอเนี่ย ไม่เยอะมากแล้วนะยันเจ้าว่าโอ้ยเยอะมากตรงนี้มีได้ป่ะ
มามามาดึงมาพี่ได้
โตก็รถที่โหลผู้ดี
เออ ดึงขึ้นโน่นพี่เลย เอาทรายเข้ามานี่ ซื้อแผ่นอันนี้มา2แผ่น หมดเงินเกือบล้านหนึ่ง พอมาพื้นออกมาแผ่นหนึ่งก็เหลือหามเลย
เออ
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย
มาลงได้อยู่คลามังโหกันยากคือเก้าล่ะ มันสั้นเด้ ใช่เป๊ะแน่เนี่ย ค่อยๆค่อยๆได้แล้ว พอดีพอดีพอดี มื่ออื่นแหมาอีรถหนึ่งแต่ว่าเขาหูตำแหน่งแล้ว มันไม่ต้องมานำก็ได้เขาไปทางอื่นเลยมื่ออื่น อาจจะไม่ได้ออกมาซ้ำนะ4 ล้านนับเบื้องขึ้น
พอได้แล้ว
ตอนนั้นราคาเสาระบาดมาลงแล้วเขาจังไหลกันตื่มเด้อ
เออ
มื้อนี้เขาก็ จบภารกิจ ธาตุนางลาวอยู่หลังนะเด้อแต่ยังไม่ทันได้พาไปเดี๋ยวมื้ออื่นจังพาไป มื้อนี้มันค่ำแล้ว หมดเวลาของการ ใช้ชีวิตก็เป็นว่าข้อมูลครบเจอทุกคนที่รับชมค่อยยังใช้ชีวิตอยู่เมืองวังอีกสัก3มื้อประมาณนั้นหลังจากนั้นก็สิ เกลทางเลข10อ้อมภูช้างแห่เมื่อพุ้นเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้เอากันไว้ซ้ำนี้ว่ากันไว้ซ้ำนี้ขอมกเจอพี่โค แล้วพบกันคลิปต่อไป ไปกลับ